สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ ก็กราบสวัสดีนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เดินทางนะครับ เอารถกระบะคันเก่าไปนะฮะท่านผู้ชม เนื่องด้วยมีภารกิจที่ต้องไปทำ นะครับ แล้วก็มีของไปเซอร์ไพรส์ใครบางคนนะ ยังไม่บอกว่าเป็นใครเนาะ เดี๋ยวเราก็เดินทาง เอาลัง เครื่องมือไปด้วยนะฮะท่านผู้ชมวันนี้ เพราะว่ามี ภารกิจที่ต้องไปใช้งาน ลังเครื่องมือ นะครับวันนี้ แล้วก็มีกับข้าวที่เตรียมไป นะฮะท่านผู้ชม ก็จะมีกระติบข้าว ครับมี กุนเชียงทอด ครับมีปลา มีแจ่ว มีผักลวก นะฮะ กับข้าว เมนูเด็ด นะ ที่สำคัญอย่าลืมกระป๋องน้ำ ไปด้วย ไม่มีน้ำ หมดแล้วนะของที่เอาไป เรียบร้อย โอ้อย่าลืมแว่นตา แว่นเชื่อมแล้วก็หมวก แว่นตาอยู่ไหนล่ะนี่ โอ้แว่นตาอยู่กับรถ คนบ้าเห็ดเอาไปแล้วมั้ง ล็อกรถก่อน ล็อกรถกระบะ โอเคล็อกแล้ว เดี๋ยวไปล็อกห้องเก็บของ นะท่านผู้ชม เดี๋ยวล็อกห้องเก็บของ จะได้ออกเดินทาง เรียบร้อย เคลียร์สถานที่ ฮะ แล้วก็ power bank อย่าลืม เดี๋ยวแบตหมดกลางทาง ส่วนรถจอดตากแดดไว้นี่แหละนะฮะ เพราะว่า ข้างในรถมันชื้นนะฮะท่านผู้ชม ก็เลยว่าจอดตากแดดไว้ก่อน มันจะได้ไม่ชื้น ไปออกเดินทาง นะท่านผู้ชม ส่วนอันนี้ก็ตากไว้นี่แหละนะเดี๋ยวมันก็จะแห้งเอง นี่เริ่มใกล้แห้งแล้วนี่ นะ ไปท่านผู้ชม วันนี้มีภารกิจต้องใช้รถคันนี้นะ นั่นก็คือไปซื้อ อาลูซิ่ง ที่โพนสวรรค์ มาทำประตูหน้าร้านพี่อีก นะ แต่ ไปนู่นไปถามพี่เอกอีกทีหนึ่งเห็นเมื่อวานแกบอกว่าจะเอารถคันนี้ไป เห็นเมื่อวานเดี๋ยวต้องถามดูอีกทีว่า จะเอารถคันนี้หรือว่าเอารถกัปตันไป แต่ผมเอาไปเผื่อไว้ก่อนเผื่อแกจะเอารถคันนี้ไป นะ ว่าลูซิ่งมันยาวเนาะ <coughs> มาเดินทางท่านผู้ชม โอเคครับผม ก็ขออนุญาตเดินทางนะ ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกท่าน สวัสดีครับ